อ้าวสวัสดีครับทุกคน สวัสดีคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ครับ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะด่วนไปไหนวะเนี่ยนะครับ วันนี้พามาดูนะครับลำไยฉีดสารทางใบ สี่ ครั้ง แบบไม่ลงดิน แต่โจทย์ของแปลงนี้คือเป็นลำไยยอดเดียวครับ และเรามาดูกันว่ายอดเดียวจะเฟี้ยวได้อีกไหม ผมจะพาไปชมครับ แปลงนี้ของพี่แป๊ดนะครับ อยู่ที่บ้านเนินทองอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับ ต้นค่อนข้างใหญ่เลยนะครับณวันนี้ลำไยได้ประมาณหนึ่งเดือนกับสามวัน ผ่านการทำสารสี่ครั้งแล้วก็เปิดตาดอกด้วย สิบห้า สอง สิบเจ็ด บวกเจมิเนตสองรอบ หลังจากนั้นก็ใช้สองตัวบวกในดวงใจหนึ่งรอบครับ วันเสาร์เนี้ยที่จะถึงเนี้ยวันนี้วันพฤหัส เรามาดูเช็คอาการนะครับ ว่าเราจะพ่นอะไรดี เดี๋ยวพาดูอาการไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาบอกว่าจะพ่นอะไรดี ไปดูกันครับ ดูจากการพัฒนาของช่อดอกแล้วนะครับ รอบหน้าวันเสาร์เนี้ยผมน่าจะใช้ สิบห้า สอง สิบเจ็ด นะครับ บวกโบโลแคลแล้วก็เมกะซิงไปเลย เป็นการพัฒนาดอกไปเลยนะครับ ในตัวหรือเราเรียกว่าสูตรดึงดอก เท่ากับแปลงนี้ครับลดระยะเวลาในการฉีดสองตัวบวกไปหนึ่งครั้งนะครับ เพราะฉีดเป็นแค่ครั้งเดียวเองนะครับ ดูครับ ดอกสวยงามครับ อันนี้ใบเริ่มแก่แล้วนะครับ ถ้าทรงดอกแบบนี้ครับ เรามาดูกันใกล้ๆนะครับ ขิงไม่มีแล้ว ขิงนี้หลุดหมดแล้วนะครับ ถ้าขิงหลุดหมดแล้วเนี่ย เราสามารถดึงดอกได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ช่อใกล้ๆกันนะฮะ จะเห็นนะแบบนี้นะฮะ ถ้าเคสแบบนี้ครับ เราจะดึงดอกไปได้นะครับ มีตัวอย่างให้ดูเลย แต่บังเอิญมันมีส่วนน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ฉีดรวมไปเลย แต่อันนี้ก็คือขิงหลุดหมดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ขิงหลุดหมดแล้ว ก็ดึงดอกได้เหมือนกัน ณ วันเสาร์ก็อีกตั้งหลายวันครับ ดูนี่ครับ นี่ฮะ ช่องงอๆแบบนี้ เดี๋ยวมันมีการพัฒนาแล้วก็มีการยืดของช่ออีก โดยใช้เมกะซิงค์นะครับ หรือสังกะสีไปช่วยยืดช่อนะครับ ส่วนแคลเซียมโบรอนนะครับช่วยทำความแข็งแรงให้เขา และ สิบห้า สอง สิบเจ็ด ก็เป็นปุ๋ยบำรุงดอกปกตินะครับ ที่ต้องใช้ เราเน้นย้ำนะครับ ว่าเราใช้เน้นปุ๋ยตัวกลางเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีธาตุอาหารรองอาหารเสริมเติมเข้าไปนะครับ ลองพาไปดูข้างหน้าครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ดูทั่วๆได้เลยนะครับ ก็คือให้นุชเดี๋ยวนุชเขาจะแพนให้ดูว่า ดอกมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน แล้วต้นใหญ่ขนาดนี้นี่ถือว่าต้นใหญ่นะครับ ถ้าเป็นลูกแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสามร้อยกิโลได้ น้ำหนักต้นนะครับ น้ำหนักลูกที่ออกมาในการเก็บผลผลิตอะแล้วข้อที่แตกต่างนะครับ ลองดูนะครับ นี่นะครับ ช่อนี้โดนแดดแค่ประมาณไม่เกินสองชั่วโมงต่อวันนะ สองสามชั่วโมงต่อวันแล้วก็แดดก็จะขึ้นไปข้างบนต้นแต่ดูครับข้างล่างก็ออกด้วย ข้างบนก็ออกด้วย สูตรของเรานะครับมันมีข้อเด่นคือข้างล่างก็ออกข้างบนก็ออกเหมือนกันและออกเสมอครับ ข้อดีของการออกเสมอเหมือนที่ผมเน้นย้ำตลอดเวลามันส่งผลให้เวลาเก็บลำไยแล้วเนี่ยเราจะมีความสุขกับการเก็บเวลาการเก็บลำไยเราก็จะไม่เครียดเพราะว่าเขาก็มาเก็บตรงเวลาได้นะครับเพราะว่าลำไยมันรุ่นเดียวกันหมดเลย สวยครับสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราก็จะพาขี่รถดูนะครับเพราะแปลงของพี่เขาค่อนข้างกว้างนะครับค่อนข้างกว้างยาวไม่กว้างนะนุชยาวเนาะ
ยาว
ยาวน่าจะเกือบกิโลเหมือนกันครับเดี๋ยวเราพาเดินดูทั่วๆนะครับ ขี่รถไปเลยดีกว่าครับไปครับไปชมกันเลยดีกว่า
นี่นะคะลำไยพี่แป๊ะต้นค่อนข้างใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็น
พอผมเช็คได้ประมาณครึ่งแปลงนะครับก็น่าจะตัดสินใจได้เลยว่าน่าจะต้องใช้ สิบ ห้า สอง สิบเจ็ด สองกิโลโบโลแคลสามขีดแล้วก็เมกะซิงสามขีดครับเพื่อสร้างทรงดอกแล้วก็บำรุงในตัวแต่ตัวท็อปเอ็นรอบนี้เรายังไม่ใส่นะครับเพราะว่าท็อปเอ็นเนี่ยเป็นแหล่งไนโตรเจนสูงใบเขายังไม่เข้มดีครับพอยังไม่เข้มดีเท่าไหร่เดี๋ยวมันจะไปขยายใบแล้วมันมีโอกาสที่จะดอกพัฒนาช้าได้
ค่ะ อ๋อ
เราให้ดอกชัดกว่านี้ก่อน
เดี๋ยวนี้ก็ยาวแล้วก็สร้างทรงเนาะ
ใช่ครับ
ข้างๆนี่นะคะ ก็จะกางออกมาเป็นทรงพีระมิด
ครับ ไม่ต้องกลัวที่จะไม่ยาวนะครับมาอย่างนี้ยังไงก็ยาวเรื่องยาวไม่ต้องกังวลเราทำให้ยาวได้อยู่แล้วพอถึงระยะนะครับเราต้องบำรุงเต็มที่อยู่แล้วเพื่อให้เขาสมบูรณ์ที่สุดครับ
จ้ะ ใช่
นี่ฮะ
ที่เราบอกว่าไม่ให้บำรุงตอนช่วงใบอ่อนอะเนาะ
ครับ
ช่วงใช้สองตัวบวกอะ
มันเป็น ครับ คือถ้าอยากให้ดึงได้ผมอยากให้ดึงอยู่แล้ว
เดี๋ยวใบ เดี๋ยวใบจะกาง
ใช่ครับเพราะว่าถ้าถึงเวลาดึงเนี่ยพี่น้องไม่ต้องกลัวเลยได้ดึงเต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ อ่า
นะครับมีตัวบำรุงอยู่แล้วแต่ณวันนั้นณเวลานั้นส่วนบางส่วนยังดึงไม่ได้
ค่ะ
ก็ขอร้องว่าเชื่อใจกันแล้วก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ
อ่า ถ้าเชื่อใจแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ อย่างเงี้ยครับทำไมถึงดึงไม่ได้
จ้ะ
อันนี้นะฮะดูดูง่ายๆเลยมาดูเนี่ย
อ่า
พี่น้องทุกท่านอาจจะกังวลหรือสงสัยว่าเฮ้ยเนี่ยใบมันเข้มแล้วนะใบมันแก่แล้วนะแต่ท่านดูจริงๆนะครับตรงเนี้ยมันมันยังไม่ยังไม่เข้มดีเท่าไหร่
อ่า
มันสามารถรับไนโตรเจนจากท็อปเอ็นได้อยู่
อ่า
รับไนโตรเจนจากอะมิโนได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้สร้างทรงดอกชัดๆก่อนกว่านี้แล้วค่อยบำรุงเต็มที่
จ้ะ
รอบนี้ก็ดึงเหมือนดึงเบาๆไปก่อน
อ่า
นะฮะ
โห สวยจัง อันนี้คือ
ดูฝั่งนี้ฮะนุชโห
บทสรุปของการใช้สองตัวบวกในช่วงใบอ่อนนะออกมาก็จะเป็นแบบนี้
ครับ แล้วข้อสำคัญคือแปลงนี้ครับ ได้ฉีดพ่นสะสมอาหารเพียงแค่ครั้งเดียวจริงๆ นะครับเพราะว่าพี่เขาโทรมาบอกเราว่าอยากลองใช้สูตรและเราก็เข้ามาก่อนทำสารประมาณสิบวันซึ่งเป็นโจทย์หนักของเราเลยซึ่งปกตินะครับจะไม่ค่อยได้ให้ใครใช้นะใกล้ขนาดนั้นนะครับเพราะมันเสี่ยงนะครับเสี่ยงกับ เสี่ยงกับการที่จะออกไม่เต็มร้อยเพราะเราทำสูตรดีๆแบบนี้เราอยากให้ทุกสวนออกเต็มร้อยหมดนะครับเพราะฉะนั้นแปลงเนี่ยเลยพามาดูว่ามันเสี่ยงสุดๆเลยแต่ถ้าเกิดเป็นการบำรุงแต่พอเราเข้ามาดูแล้ว ผมก็เออพี่พี่เขาดูแลมาดีนะครับเขาก็มีการบำรุงใบและใบพร้อมกันดีสะสมอาหารเพียงแค่รอบเดียวก็น่าจะไหวแล้วเรามาดูทรงแต่ข้อสำคัญครับวันฉีดผมมาส่งเสริมพี่เขาด้วยต้องให้ฉีดแบบวิธีการของเรานะครับฉีดไปในอดีตเขาจะฉีดวิธีไหนแล้วไม่รู้แต่ถ้าเป็นสูตรของผมต้องฉีดวิธีการแบบเราเท่านั้นนะครับถึงจะมีโอกาสออกดี การฉีดสำคัญเนาะนุ่นเนาะต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับถ้าเราฉีดไม่ดีฉีดไม่ทั่วข้างล่างจะไม่ออกข้างบนจะออกนะครับแต่ณวันนี้ส่วนเนี้ยออกทั้งข้างบนทั้งข้างล่างก็ต้องปรบมือนะครับให้คนฉีดด้วยนะครับคนฉีดดีสูตรสารดีทุกอย่างลงตัว
ค่ะ อืม ฉีดเก่ง
มันก็เกิดภาพที่สวยงามแบบนี้แหละครับ ถ้ามองไกลๆไม่ได้ซูมเนี่ยมันก็จะเห็นดอกไม่ยาวมากนักแต่เดี๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวสร้างทรงดอกเมื่อไหร่นะครับทีนี้แหละครับ ยาวไม่รอใครแล้วนะฮะ เออและลืมบอกไปนะครับณตอนนี้นะครับก็สามารถที่จะเพิ่มน้ำได้นะครับลดน้ำได้เลยนะครับลดน้ำได้เยอะๆเลยตามใจเราเพราะว่า ดอกเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับที่อยู่ด้านหลังนะฮะพามาดูกันนะครับก็อาจจะมีเสียงเครื่องยนต์ นะครับของรถแทรกมาหน่อยก็ พอได้ยินนะครับเห็นไหมฮะนี่ออกดอกมาแล้วนะครับอันนี้ก็ฉีดเหมือนกันเลย ส่วนพี่เขาค่อนข้างยาวครับ ยาวไปถึงข้างล่างนู่นนะแปลงนี้นะครับฉีดอยู่ประมาณแปดร้อยเอ้ยแปดถังพันลิตรนะครับ พี่น้องลองคำนวณแล้วกันว่ามันเยอะขนาดไหนแปดถังพันลิตร
มาเช้า
ครับทางนี้จะจะมาช้ากว่า
อันนี้ก็แบ่งส่งแล้วค่ะแบ่งส่ง
อันนี้
ใส่
อันนี้บอกขอบอกเลยว่าในโซนต้นเล็กนะครับตรงนี้ครับมันมีข้อแตกต่างก็คือพี่อ่ะเขาใช้สูตรสารโดยวิธีของเขาเอง
อื
แปลงตรงนี้นะ
มได้จ้ะ
ใช่ตั้งแต่ต้นเล็กครับเขาจะใช้วิธีสูตรสารของเขาเองโดยที่ไม่มีสิบห้าสองสิบเจ็ดมาผสม แต่พอฉีดวิแล้วก็เป็นสารโพแทสเซียมธรรมดาใช้อัตราคือโลสองนะครับโลสองแต่ผมพอผมทราบข้อมูลผมก็เลยให้พี่เขาอะเพิ่มเป็นการฉีดทั้งหมดห้าครั้ง ส่วนครั้งสุดท้ายได้ใส่สิบห้าสองสิบเจ็ดเข้าไปเป็นการ mix mix สูตรใหม่ขึ้นมานะครับโอ้ยนี่เขาสวยนะครับ เป็นการ mix สูตรใหม่ขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นใช้เปิดตาดอกใช้สูตรทุกอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้น การออกก็จะมีลักษณะที่ อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่สุดท้ายครับเดี๋ยวเราก็ไปทำให้มันพร้อมได้ อันนี้ก็คือมองอยู่ใกล้เขาเลยนะครับ นี่ฮะเขาเขาสอยดาวใช่ไหม ครับ อันนี้เรากำลังลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ณวันนี้ผมบอกแล้วว่า เราก็สามารถทำให้ลำไยที่สูตรไม่เหมือนกันออกใกล้เคียงกันได้ โดยการปรับวิธีการนะครับ ให้ดูนะครับ ต้นเล็ก กว่าเขานิดนึงนะคือต้นเล็กเลยนะฮะ อันนี้เป็นตอเขาครับ แล้วก็ก็ออกมาดีนะฮะ ออกมาดีมากๆเลย
ชาตรีไปทำอะไรมาทำไมปากขาว
อะไรครับ อ๋อ
หนวดขาวหน้าขาวไปหมดเลย
คือทากันแดดครับ พอดีทากันแดดมาแล้วก็ยังแบบ
อ๋อ อ๋อด่วน กันแดดยังไม่ทันซึม
พอดี ใช่พอดีผ่านสวนพี่เขาพอดีแล้วก็ก็คือมันมันยังไม่ทันซึมข่าวเลยนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
โอ้ปล่อยให้ถ่ายได้ตั้งนานนะฮะ
วันนี้หน้าขาวเนาะ
เนาะนะฮะแน่นอนครับทากันแดด
ได้กันแดด <chuckles>
แล้วก็ ไปลาไปก่อนเลยไหม
อายเลยไปเลยเอาไปไปไป
อายเลยครับไปก่อนดีกว่าครับ
เอาไปไป
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพามาเที่ยวสวนนี้ใหม่ว่าเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือสวนพี่แป๊ดนะครับ อยู่ที่เนินทองนะครับ
จ้ะ
ลาไปก่อนนะครับ เออเกือบลืมไป ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตาม ช่องเรานะครับทำสวนลำไยกับนายชาตรีและติดตามข้อมูลดีๆได้ที่อะไรนะคะ
เพจปุ๋ยกิฟฟารีนกับลำไยค่ะ
อ่านะฮะ ติดตามได้สองช่องทางนี้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่กดไลค์กด
ค่ะ
Subscribe นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี
ฝากแชร์ด้วยนะคะ
มีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ